ห้าโมงยี่สิบนาทีของวันอาทิตย์ที่สองพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สองพันยี่สิบห้า ค่ะ มีแมวหิวนะคะ อันนี้พาทุกคนมาดูทางเดินในสวนที่เราบ่นแล้วบ่นอีกบ่นแล้วบ่นอีก หยุมหัวลุงแล้วหยุมหัวลุงอีกนะคะ เราอยากทำตั้งแต่นานแล้วค่ะ ตั้งแต่ก่อนฤดูฝน แต่ว่าลุง ไม่ว่าด้วยนะคะ จนในที่สุดไม่รออีกแล้วนะคะ ก็ไปได้กระเบื้องเก่ามือสองมาค่ะ แล้วก็เอามาจัดการแบบนี้แหละค่ะ เราลดเหลือแผ่นทางเดินเหลือแค่สามแผ่นนะคะ แล้วก็ตีขอบแบบนี้ ยังไม่ได้อัดน้ำยา เขาเรียกน้ำยาอะไรก็ไม่รู้นะคะ ทุกคนเรียกไม่ถูกหรอก เรซินหรืออะไรสักอย่างนะคะ ยังไม่ได้อัดนะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องเติมหินอีกค่ะ เนี่ย <laughs> โอ้อยากอยู่ในกล้องเหรอ เดินไปตรงไหนก็ไปขวาง อ้อนหิวนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้คือตอนที่ใส่ดินก็จะผิดพลาดไปนิดนึง เพราะว่าเอ่อไม่ได้มาดูด้วยสมพงษ์ใส่หินก่อนนะคะ ใส่หินที่ขอบร่องก่อน จริงๆจะต้องใส่หินตรงนี้ก่อน แล้วค่อยเติมหินสีขาวที่ขอบ เพื่อจะได้ไม่เลอะเทอะนะคะ แต่ว่าอันนี้มันมันพลาดไปแล้วก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอให้ฝนหรือน้ำนะคะ ฉีดน้ำให้ดินมันซึมละลายลงไปใต้หินสักหน่อยนึง เดี๋ยวเราค่อยเอ่อเอามายึดนะคะ เอาไอ้น้ำยาเรซินมายึดหินให้มันแน่นขึ้นนะคะ ตรงนี้เราก็จะปลูกค่ะทุกคน ทำสองชั้นนะคะ อืม พาทุกคนดูท่อค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแปลกๆนิดนึง ท่อจะอยู่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้สมพงษ์ก็เอาหิน อ่า ปิดรูท่อไว้ก่อน ตรงนี้ เดี๋ยวจะต้องทำทางให้น้ำไปนะคะ ทำทางให้น้ำลงไปนะคะ แต่ตอนนี้ก็ปิดไว้ก่อน เพราะว่ายังไม่เสร็จดีนะคะ เศษหินเศษอะไรก็ยังอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวหาต้นไม้มาปลูกนะคะ เมื่อสองสามวันที่แล้วไปในตัวเมืองโคราชตลาดดอกไม้ตลาดฟ้าใสนะคะ แต่ว่า อืม ขนมาไม่หมดเพราะว่าเอารถตู้ไปอะทุกคนไม่ได้เอาไม่ได้เอาเป็นปิกอัพน้อยไปนะคะ ใส่มาไม่หมดค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจจะต้องได้ไปหาต้นไม้อีกรอบหนึ่ง ดูซิว่าเราจะได้อะไรมา ทุกคนดูสิ <laughs> รก เพราะว่าสมพงษ์ไม่มีเวลาที่จะมาจัดการตรงนี้นะคะ เราไปจัดการชำไม้ชำกิ่งชำต้นชำอะไรต่างๆอยู่ตรงนู้นนะคะ ตรงเนอร์เซอรี่ของเรา ตรงนี้ก็เละเลยค่ะ นี่ สภาพ <laughs> เดี๋ยวเราจะจัดการนะคะ เดี๋ยวให้ถนนทางเดินตรงนี้เสร็จแล้วก็จะจัดการวงกลมที่เราเคยพูดว่าเราจะวางน้ำพุหรือวางกาซีโบ เรามีไอเดียอย่างอื่นแบบแบบที่เคยคิดไว้เลยนะคะ แต่ว่ายังยังไม่พูดเพราะว่ากลัวว่าจะทำไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวจะเป็นไปได้ไหม เดี๋ยวถ้าเราได้ก่อลงมือสร้างจริงๆ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะคะ ว่าเราจะได้ทำสิ่งที่คิดไว้หรือเปล่า ทุกคน หญ้าอันนี้มันมีที่เมืองไทยไหมคะ คือดิฉันกำลังสงสัยว่ามันคือหญ้าที่ดิฉันเอามาจากที่นู่นหรือเปล่า ทุกคนบอกดิฉันหน่อยว่าหญ้าอันนี้มันมีที่เมืองไทยไหม เนี่ยค่ะ ดิฉันคิดว่ามันเป็นหญ้าที่ดิฉันเอามาจากนู่น เพราะว่าที่นู่นน่ะเขาจะเขาจะปลูกรวมกับดอกไม้ ให้มันตั้งๆชันๆสวยๆไว้อะค่ะ เนี่ยเนี่ยเหมือนยอดเนี่ยค่ะมันจะตั้งขึ้นมาแบบเนี้ยใช่หรือเปล่าทุกคนบอกดิฉันหน่อยว่าบ้านเรามันมีไหมหญ้าตัวเนี้ย เพราะว่า ถ้ามันใช่ดิฉันกำลังสงสัยว่ามันมาเกิดตรงนี้ได้ยังไงเพราะว่าดิฉันไม่ได้เอาหญ้ามาปลูกไว้ตรงนี้นะคะ หญ้าดิฉันจะปลูกใส่กระถางไว้ทั้งหมดและสำคัญคือมันมีอยู่แค่กระจุกนี้กระจุกเดียวที่อื่นไม่มี นะคะแต่ว่าใบมันก็เหมือนนะคะ ใบมันก็เหมือนช่อช่อมันก็เหมือนด้วยอ่ะ มันเหมือนหญ้าที่ดิฉันเอามา คือต้องถามเพื่อนๆก่อนดิฉัน ไม่ค่อยสันทัด ไม้ที่ ที่อยู่ทางเมืองไทยเพราะว่าตอนเราอยู่เมืองไทยเราไม่ได้มาปลูกต้นไม้นะทุกคนทำงานเป็นคุณครูน้อยๆอยู่ในโรงเรียนค่ะ ไม่มีเวลาที่จะมาปลูกต้นไม้อะไรทุกคน สภาพ ดิฉันว่าดิฉันไม่รุ่งกับเกรวิเลียแล้วค่ะ สภาพที่ทุกคนดูนะคะ รกมากตอนนี้ก็จะมืดแล้วนะเพราะว่าหน้าหนาวก็มืดไวนะคะเอ้ย ทุกคน มันฉี่ในขณะที่ดิฉันกำลังเดินผ่านมัน มันฉี่ค่ะ แล้วมันก็ฉี่โดนขาดิฉันเรียบร้อย โดนขาโดนรองเท้าดิฉันเรียบร้อยค่ะมันน่าโมโหมากทุกคน ต้องขออภัยดิฉันตะคอกแมวเสียงดังมาก ถ้าไม่ตะคอกมันก็ เท้าดิฉันจะเปียกไปกว่านี้นะคะ ฉันเบื่อไอ้มะขามมาก ทุกคนค่ะปีบยูนานออกดอกดีดี โอ้โหวันนี้ อยากจะบ่นให้ตีนเป็ด <laughs> ตีนเป็ดโชยมาที่บ้านดิฉันแบบโอ้โหดิฉันเมามากค่ะทุกคน ลมมันมากับลมหนาวอะนะคะทุกคนดูสิรกรกมากเลยอะ ดูสิชอบชอบ เนี่ย ดิฉันจะไปล้างเท้าแล้วค่ะเพราะว่า ไอ้ขามเยี่ยวใส่เท้านะคะใส่รองเท้าใส่ขา ทุกคนดูชงโคแดงอะ สวยมากหอมมาก หอมมากๆตอนนี้กาหลงแดงพักตัว ไม่รู้ทำไมพักตัว ก็จะพักแบบนี้แหละค่ะเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะพรึบขึ้นมานะคะกาหลงแดงกับ ชงโคแดงเขาก็ตระกูลเซี่ยวอะนะ หอมสวยงามค่ะหอม เราทำคลิปให้ทุกคนดูหลายรอบแล้วเนาะ ชงโคแดงนี่ถ้าเราปล่อยให้เข้าฝักเข้าเมล็ดนะโห พอเก็บเกี่ยวแล้วกว่าจะฟื้นตัวได้ กว่าจะกลับมาเป็นดอกอีกนานมากทุกคน หอมมาก ใครที่อยากได้สวนมีกลิ่นหอมทุกมุมแบบนี้ จัดเลยนะคะชงโคแดงทุกคนดิฉันขอถามหน่อย แมลงภู่แมลงภู่ตัวเนี้ยมันไม่มีสีเหลืองอะ เนี่ย กูรูผู้รู้บอกดิฉันหน่อยค่ะ เธอจะหนีฉันไปไหนอะ เนี่ยทุกคน เนี่ยแมลงภู่แบบนี้มันคือแมลงภู่อะไรอะ มันคือแมลงภู่ใช่ไหม คือน้องมีอยู่ตัวเดียวดิฉันเห็นเขาอยู่ตัวเดียวนี่แหละในสวนน่ะ คือมีใครรู้บ้างไหมอ่ะไม่งั้นเดี๋ยวจะไปถามในกลุ่มนี่ตัวอะไรเมื่อกี้ถ่ายรูปแล้วนะคะ เดี๋ยวไปถามในกลุ่มเฟซนี่ตัวอะไร ทุกคนสภาพมันสภาพสวนดิฉันเนี่ย ดูไม่ได้ดูไม่ได้ค่ะแล้วดิฉันกำลังสงสัยว่าเธอเธอโดนเชื้อราด้วยใช่ไหม เพราะว่าสภาพเธอมันแปลกประหลาดมากมันตัดแบบนี้มันควรจะฟื้นแล้วเนี่ยตั้งแต่วันที่ตัดมาจนถึงวันนี้ทุกคนเนี่ยมันกลายเป็นแบบกลนๆไปแบบนี้สวนดิฉันเชื้อรากระจายมากทุกคนแล้วดิฉันกังวลมากว่ามันจะมาโดนน้องหลิวออสเตรเลียอันนี้นะคะ สวยงามเป็นตาฮัก เป็นตาฮัก น่ารักมากค่ะทุกคน สภาพก็ไม่ได้ให้อยู่รกนะตรงเนี้ยแต่ว่าน้องทำท่าแบบเหมือนจะไม่รอดอะค่ะเนี่ย ซีกนี้โอเคนะแต่ซีกนี้ทำท่าจะจะไม่รอดคลิปก็จะมืดๆนิดนึงนะคะเดี๋ยวจะเพิ่มแสงให้กับคลิปนะคะ เดี๋ยวจะเปิดเพิ่มแสงให้เพราะว่ามัน เริ่มมืดแล้วค่ะ ห้าโมงกว่าถ้าเป็นที่เมืองนอกก็มืดแล้วนะคะเพราะดวงอาทิตย์มันก็จะไปไวนิดนึง นี่แหละค่ะห่วงแล้วก็กังวลมากว่าเชื้อราอย่ามาถึงน้องหลิวของแม่นะ โอ้ ถ้าน้องไปนี่ร้องไห้แน่เลยอะทุกคน น้องไปหลายต้นแล้วนะคะ สภาพ ดูเหมือนรกๆแต่มันก็ไม่ได้อัดกันแน่นจนขนาดที่จะแบบ เชื้อราลามอะไรอย่างเงี้ยนะดูสิทุกคนมันไม่ได้แน่นอะไรขนาดนั้นอ่ะมันก็เปิดโล่งอยู่นะ เพียงแต่ว่าแสงแดดมันน้อยอะเนาะ แสงแดดน้อยแล้วก็ ทำให้ ฆ่าเชื้อโรคเชื้อราไม่ได้อะ มุมนี้ที่เคยถ่ายให้ทุกคนดูก็สะสางแล้วเห็นไหมคะ สะสางโล่งๆหน่อยนึงแล้ว เดี๋ยวจะเอาเทียนหยดออกแล้วก็ปล่อยให้ ไอ้น้องไอ้นี่ขึ้น ทุกคน แต่ตรงนี้เขาจะรกหน่อยแต่ว่าไม่มีปัญหานะ ต้นจานไม่น่าจะเป็นอะไรนะทองกวาว ทุกคน ว่าจะทำคลิปสั้นๆทำไมมันยาวอีกแล้วอะนะคะรกไปหมดเลยสวน ไม่มีเวลา จัดการให้เรียบร้อยนะคะ ไม้เอ่ยม้านั่งเอ่ยอะไรเอ่ยยังอยู่ในสภาพที่ ยังเก็บไม่หมดค่ะ กระถางที่เราเคยแซะออกก็ยังอยู่ในสภาพ อันนี้ก็ยังไม่ยังไม่ได้ตัดทิ้งนะคะจริงๆไปชำได้นะกิ่งแก่พวกนี้แต่ไม่ชำหรอกค่ะเพราะว่าซันเวียเนี่ยเขามาจากตอเดิมอยู่แล้ว ทุกคนไอเชื้อราตัวเนี้ย สำคัญเลย เดี๋ยวพาดู ทุ่งดอกเอ่อ บานชื่นดิฉันนะคะโดนเชื้อราทั้งแถบเลยอันนี้ก็โดนนะคะ เชื้อรานี่เชื้อราพวกนี้เอ่ออาจจะปลิวตามตามลมมาแล้วมากระทบที่ใบก็ถ้าต้นไหนที่โดนที่ใบก่อนข้างบนของใบก็จะตุยค่ะตุยไปหาข้างล่าง แต่ถ้าเชื้อราที่มาจากข้างล่างก่อนข้างล่างก็จะเริ่มตุยแล้วก็ลามขึ้นมาจนบนสุดนะคะ ดิฉันเจอเชื้อราตัวนี้ตอนที่อยู่อังกฤษค่ะสวนดิฉันอะ โหฉีดพ่นซะไม่มีอะ แต่สวนตอนนี้ยังไม่ได้ฉีดนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะจัดการค่ะตรงนี้โดนจากข้างล่างนะคะ โดนจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนค่ะ อื สิบสามนาทีกว่าทุกคนค่ะ เดี๋ยวจะขอ speed speed คลิปนะคะ แล้วก็ถ้ามันจะเร็ววืดวัดวืดวัดก็เป็นเพราะว่าดิฉัน speed คลิปนี่แหละค่ะ อ๋อ มะละกอก็ไม่รอดนะคะ โดนมะละกอโดนอีกสองต้นที่อยู่ถัดไปทางนู้นข้างหลังนู้นก็โดนเหมือนกันค่ะ ตุยนะคะ ค่อยๆเหลืองแล้วก็ตุยไป ทั้งๆที่กำลังเป็นดอกเป็นจะเข้าผลอยู่แล้วอะ และน้ำก็ น้ำในบ่อกลายเป็นน้ำสีดำค่ะทุกคนค่ะ น้ำในบ่อดำปึ๊ดเลยอะแต่เป็นดำแบบใสๆอะนะ เป็นน้ำสีดำแบบใสๆ เป็นเพราะอะไรอะบัวเหรอ ดิฉันเต็มไปด้วยคำถามนะคะคลิปนี้ <laughs> เต็มไปด้วยคำถาม อีน้องเอ่อ เกตมณีต้นนี้รอดแต่ว่าต้นอื่นไปหมดนะคะโดนแช่น้ำแล้วก็ ชะแมบทองหรือทองนพเก้าก็ตุยนะคะที่รอดก็คือ สาทรค่ะ สาทรแช่น้ำอยู่ได้เฉยเลยสบาย ไม่หวั่นเลยเพราะฉะนั้นเราปลูกมันถูกที่แล้วนะคะ จากที่ทดลองปลูกสามอันว่าน้ำขึ้นมาแล้วจะใครจะอยู่ใครจะไป ปรากฏว่า สาทรอยู่นะคะ อย่างอื่นไปนะคะเดี๋ยวเราจัดการให้สาทรเป็นร่มเงาอยู่ตรงนี้เผื่อว่าในอนาคตได้ทำชานออกมานะคะก็จะได้มีร่ม บังแดดได้ค่ะเผื่อไม่อยากทำหลังคานะคะอันนี้เพิ่งจะว่างค่ะก็เลยลงมาค่ำนิดนึงนะคะจริงๆอยากจะลงมาเร็วกว่านี้แต่ว่าวันนี้ลูกสาวพาเด็กนักเรียนมาซ้อมเพลงลูกทุ่งด้วยนะคะก็สอนเด็กๆให้ให้ร้องเพลงลูกทุ่งค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ